เพื่อนๆ รู้ไหมว่าจมูกของเราอ่ะมันกรองฝุ่นได้มากแค่ไหน แล้วละอองขนาดเล็กเท่าไหร่ที่ทำให้ปอดพัง รู้ไหมว่าในจมูกของเราอ่ะมันจะมีเมือกแล้วก็มีขนจมูก ซึ่งมันจะทำให้เราสามารถกรองฝุ่นในอากาศได้นะ แต่ว่าฝุ่นอ่ะต้องมีขนาดใหญ่กว่า สิบ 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 ไมครอนเท่านั้น ซึ่งพวกฝุ่นดิน ฝุ่นทราย ฝุ่นหยาบๆ พวกเนี้ย จมูกเราอ่ะกรองได้สบายเลย แต่ไอ้เจ้าตัวร้ายที่มันทำลายปอดเราอ่ะ มันเล็กกว่า สิบ ไมครอนนะดิ เพื่อนๆ รู้ไหมว่านี่คือขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของผมเรา ถ้ามองด้วยกล้องจุลทรรศน์ ส่วนนี่คือขนาดฝุ่นแบบ พี เอ็ม สิบ แล้วนี่คือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเจ้าตัวนี้แหละที่เป็นตัวการตัวร้ายทำลายปอดเรา ก็เพราะว่าเจ้าละอองที่มันเล็กขนาด พี เอ็ม สองจุดห้า หรือเล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอนเนี่ยแหละ มันจะเข้าไปทำลายปอดเราทำให้เกิดการอุดตันในตัวถุงลม แล้วสุดท้ายเราก็เป็นโรคปอด มะเร็งปอด ปอดอุดตัน ซึ่งละอองเล็กขนาดนั้น จมูกเรากรองไม่ไหว สุดท้ายเจ้าพวกเล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอน มันก็ทยอยเล็ดลอดเข้าไปในหลอดลม ในถุงลม แล้วก็เกิดการอักเสบเรื้อรัง จนทำให้ปอดเรามีปัญหา เกิดปอดอักเสบ เป็นโรคปอด เป็นมะเร็งปอด อย่าคิดว่าไม่เห็นฝุ่น คือไม่มีฝุ่น เพราะว่าศัตรูตัวจริงอะมองไม่เห็นด้วยตา ป้องกันไว้ก่อน ใส่หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า หน้ากากดีๆ สามารถกรองได้ถึง ศูนย์จุดสาม ไมครอนเลยนะ คิดดูดีแค่ไหน ปลอดภัยไว้ก่อน